ตอนนี้ก็ใกล้จะตีสี่แล้วครับ เรานัดกันตีสี่ครับ ที่โชว์รูมพระรามห้านั่นเอง เช้านี้จะไปเขาค้อกัน one day trip พันโลครับ one day พันโล เขาค้อ เดี๋ยวพาทุกคนไปเที่ยวเขาค้อกัน ไปหากาแฟอร่อยๆ ไปหาข้าวกินอร่อยๆที่พิษณุโลกด้วยนะฮะ แล้วก็ไปดูเส้นทางสวยๆกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่บันทึกการเดินทางของผมและเพื่อนๆนะครับ ในการทำระยะทาง หนึ่งพัน กิโลเมตรภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเขาค้อและจังหวัดพิษณุโลก รวมไปถึงจะพาทุกๆคนไปรับประทานอาหารอร่อยๆกันที่พิษณุโลกนะครับ สำหรับแผนการเดินทางในวันนี้นะครับ เราจะเดินทางออกจาก ฮาร์ลีย์ เดวิสัน ออฟ ธนบุรีในเวลาตีสี่ครับ เพื่อที่จะไปสว่างๆเช้าๆกันที่บริเวณแถวๆจังหวัดสระบุรี ลพบุรี โอ้โห แต่พอเข้าสู่พื้นที่จังหวัดลพบุรีปุ๊บนี่นะครับ ฝนตกลงมาแบบปรอยๆ แต่ว่าถนนก็เปียกกันแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาแวะเติมน้ำมันกันที่ปั๊มชัยบาดาลนะปตทชัยบาดาล เอ่อ ก็ฝนตกปรอยๆมาตลอดทางเลย ตอนนี้เวลา หกโมงครึ่ง หกโมงครึ่ง เออ น่ากินกาแฟว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปเซเว่นก่อน ไปเอากาแฟเซเว่นดีกว่า เพราะว่าร้านกาแฟที่เราจะไปกันอะ ตอนนี้ ตอนนี้มันหกโมงครึ่ง แม่งเปิดแปดโมงครึ่ง อีก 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 หกสิบโลถึง ถึงร้านกาแฟ แต่ร้านกาแฟยังไม่เปิด เรามากันเช้า เออ เรามากันเช้า ก็เลยไม่งั้นต้อง ต้องเลยขึ้นไปเลยแล้วไปหากาแฟกิน ไปกินกาแฟเซเว่นดีกว่า เดี๋ยวจะไปซื้อกาแฟเซเว่นก่อนนะ เพราะว่าร้านกาแฟที่เราปักไว้อะ มันเปิดแปดโมงครึ่ง <laughs> ตอนนี้แม่งยังหกโมงครึ่งเอง ไปเซเว่นกันดีกว่า กินกาแฟเซเว่นก่อน ไม่ไหวแล้ว ออกทริปทุกครั้งมากินกาแฟเซเว่นทุกครั้งก็ต้องตัวนี้เลยครับ นี่ กาแฟบอส เอ่อ กาแฟเข้าได้นะครับ กาแฟเข้าได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้คือของโปรดผมเลย นี่คือ บอสแบล็กนะฮะ กาแฟ Black Coffee นี่ สามสิบห้าบาทที่เซเว่นมีขาย นี่คือกาแฟบอส อเมริกาโน่เย็น เปียกครับ กินกาแฟแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ เอาละครับ หลังจากที่เราขี่กันมาสักพักหนึ่งเราก็แวะปั๊มนะครับ จอดพักเติมน้ำมันกันให้เรียบร้อยนะครับ ดื่มกาแฟกันให้เรียบร้อยตามอัธยาศัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ ออกเดินทางกันต่อนะครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
โอ้โห พอเราออกจากปั๊มมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ฝนก็ตกลงมาแบบนี้ตลอดทางเลยครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีบางช่วงที่ฝนตกนะ แล้วก็บางช่วงที่ฝนเบาแบบปรอยๆนะครับ แต่ว่าถนนแล้วก็เส้นทางก็จะเปียกด้วยนะครับ ซึ่งทีแรกเราก็คิดว่าเราจะแวะพักกันที่ปั๊มที่เพชรบูรณ์นะครับ เพราะว่าฝนตกกันมาตลอดทางเลย แต่ปรากฏว่า พอเลยจังหวัดเพชรบูรณ์ไป ฝนหยุดถนนก็เริ่มแห้งแล้วเราก็เลยออกเดินทางกันต่อครับ ไปจนถึงปั๊มปตท.ที่หล่มสัก
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.
โอเค ตอนนี้ก็เก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้า เรามาถึงปั๊มปตท.ที่เขาค้อกันแล้วล่ะ เอ่อ กำลังจะขึ้นนะ ยังไม่ทันได้ขึ้นไปเขาค้อนะ แต่ว่าฝนตกครับ ฝนยังตกอยู่เลย ยังตกปรอยๆอยู่เลยครับ ฝนตกตลอดก็เลยขี่ได้ไม่เร็วมากนะ มันก็เลยใช้เวลานิดนึง กว่าจะมาถึงเขาค้อ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน พอเราได้นั่งทานข้าวแล้วก็นั่งพักกันอยู่พักใหญ่เลยนะครับ ฝนเริ่มซาแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรา ขึ้นเขาค้อกันเลยดีกว่า แต่เอาเข้าจริงๆนี่บรรยากาศช่วงที่ขึ้นเขาค้อนี่ก็ ฝนตก ถนนเปียกถนนแฉะกันตลอดเส้นทางที่ ขี่ขึ้นไปที่เขาค้อเลยครับ แต่บรรยากาศในช่วงที่เราได้ขี่ขึ้นไปในช่วงที่มีฝนเนี่ย โอ้โห มันช่างสวยงามซะเหลือเกินนะ มีทั้งเมฆ มีทั้งหมอก ให้ชมวิวที่เราอาจจะไม่ได้เห็นวิวแบบนี้ ในวันที่ฝนไม่ตกก็ได้นะครับ และนี่คือจุดแวะพักของเราอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับนั่นก็คือไร่ข้าวโพดคอร์นิลี่นะครับร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่นะครับมีทั้งกาแฟมีเค้กและที่สำคัญก็คือเขาเป็นไร่ข้าวโพดหวานครับ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของข้าวโพดสองสีนะครับ แล้วก็ตกแต่งร้านในสไตล์แบบนี้แบบที่ทุกๆคนเห็นเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นสไตล์อะไรแต่ว่าก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับทำให้บรรยากาศนั้นออกมาได้เป็นบรรยากาศที่เย็นแล้วก็ชุ่มฉ่ำผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะครับที่ขึ้นชื่อเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้คือชูครีมครับแต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็น แป้งขนมปังที่เป็นชูครีมแล้วมีข้าวโพดด้วยนะครับ ผมไม่ชอบแต่ว่าเพื่อนผมก็ชอบกินชอบทานเขาก็เลยลองสั่งมาลองรับประทานดูครับปรากฏว่าก็อร่อยดีเหมือนกันนะ แล้วผมก็ได้ลองเจ้านี่ครับเจ้านี่คือน้ำข้าวโพดครับ นี่ฮะ น้ำข้าวโพดหวานข้าวโพดสองสีนะ ก็รับประทานไปเดินชมวิวดู วิวเทือกเขาบริเวณเขาค้อนะครับเอ่อพอฝนตกแบบนี้เมฆหมอกมันก็ลงมาปกคลุมนะครับเราก็อ่ะเดินทางกันต่อแล้วกันมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับด้วยเส้นทางหมายเลขสิบสองนะครับซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สวยงามมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับก็มักจะหาโอกาสที่จะเดินทางมาแล้วก็ได้สัมผัสกับเส้นทางหมายเลขสิบสองนะครับทางหลวงหมายเลขสิบสองเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างอำเภอหล่มสักกับจังหวัดพิษณุโลกครับ เรามาถึงที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเราแวะรับประทานอาหารที่ครัวเจ๊โชคครับ ร้านนี้แนะนำเลยครับอาหารอร่อยมากๆนะครับเมนูที่แนะนำเลยจะเป็นเมนูปลาทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็นี่ฮะทอดมันกุ้งอื้อหือทอดใหม่สดๆร้อนๆอร่อยมากๆก็พวกเราเดินทางกันมา ห้าหกร้อย กิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพ รับประทานอาหารมื้อนี้ที่ครัวเจ๊โชคถือว่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งว่าเราลืมถ่ายคลิปอาหารให้ทุกคนได้มาดูกันเลยฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ในเวลาต่อจากนี้ไปพวกเราก็รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยนะฮะแล้วก็จะเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานครในช่วงบ่ายๆเย็นๆนี่แหละนะครับ
Secrets start in your heart so slow.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
สำหรับการเดินทางในวันนี้เราออกจากกรุงเทพมหานครกันมาตั้งแต่ช่วงตีสี่นะครับ แล้วก็มาเช้ามาฝนตกที่แถวแถวลพบุรีนะครับ เอ่อ เดินทางขึ้นสู่เขาค้อกันในจังหวะที่ฝนกำลังลงเม็ดเลย ถนนก็เปียกนะครับ ก็ ก็ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังอย่างมากๆเลยนะครับ แต่ขากลับจากพิษณุโลกนี่สิครับ ก็แดดออก แต่ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนมากนะครับ แต่ว่าถนนหนทางเนี่ย เส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ เอ่อ ลงมาจากพิษณุโลกเข้าสู่นครสวรรค์นะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ถนนดี ถนนดีเลยทีเดียวนะครับ
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.
แหม่บรรยากาศช่วงเย็นนี่เราเห็นนกกำลังบินกลับรังนะครับ ก็เปรียบเสมือนพวกเราเนี่ยแหละครับ ที่กำลังเดินทางกลับสู่บ้านของตนเองนะครับ ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็ผ่านเส้นทางมาหลายร้อยกิโลเมตรนะครับ ผ่านฝนผ่านอากาศ แต่ก็ถือว่าเป็นอากาศที่ดีนะ เอ่อ ไม่ร้อน แล้วก็พอขึ้นไปอยู่บนเขาค้อนี่ถือว่าหนาวเลยทีเดียวนะครับ
I can't stay if you can't let it go.
แล้วตอนนี้เวลาเราใกล้จะเดินทางออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งก็ฝนก็ได้ตกลงมาอีกแล้ว โอ้ย ฝนตกทั้งวันเลยนะวันนี้นะ ขี่รถกันแบบ ตากฝนเปียกฝนทั้งวัน
Like you were gone. It's all the things you never show.
และคลิปนี้ก็เป็นคลิปบันทึกการเดินทางของผมและเพื่อนๆนะครับ ในการเดินทางสู่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งหน้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสแวะสักการะพระพุทธชินราชด้วยนะครับ ที่วัดพระศรีนะครับ ผมและเพื่อนๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนที่ได้รับชมกันอยู่จนถึงตอนนี้นะครับ ก็น่าจะชื่นชอบบันทึกการเดินทางของพวกเราในวันนี้นะครับ หากใครชื่นชอบก็ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝาก follow เพจ americanomoto ใน YouTube และ Facebook และ ไอ จี ด้วยนะครับ หวังว่ามีโอกาสจะมาเล่าสู่กันฟังในการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ